โอ้ติดตั้งชักโครกทุกคนสวยๆครับนี่เลยตัวใหญ่ๆฐานใหญ่ๆ แหมหนักแน่น นั่นนะครับเดี๋ยวเราก็มายาแนวเนาะ ยาแนวก็ ใช้สีเทาเนาะ นี่ก็ใช้ ยึดพุกก็ฝังนี่เนาะมาตามตัวมันเนาะนี่ครับ ฝังพุกแล้วนี่เป็นน็อต โอ้ขันให้ดีเลยพวกนี้ต้องระวัง เนี่ยเราก็มายา นี่เลย ยาฐานเนาะเผื่อมันรั่วซึมก็จะได้ บังคับน้ำลง ไปท่อน้ำทิ้งไป ลงบ่อเกิดเนาะ ยาแนวอย่างง่าย ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว แม่สายน้ำดีมันสั้นไปหน่อยเนาะให้มากับตัวมันนะครับสั้นใส่ไม่ทันไม่ถึง นี่เนาะ ไม่ถึงเลยเนื่องจากตัวนี้เป็นของเดิมเนาะ ก็ไม่อยากจะต่อใหม่ครับใช้ตัวนี้เลยก็เดี๋ยวต่อสายเอา สายก็จะมียาว60เซน80เซนเมตรหนึ่งเมตร20ไปถึงเมตร50เนาะสายพวกนี้มีหลายขนาด เดี๋ยวเราก็ใช้สัก60เซนนะสวยๆมันจะได้ไม่เกะกะมากเวลาทำความสะอาดเนาะ นี่ครับสวยๆครับ ชักโครกฐานใหญ่ๆครับแหมมั่นคงถาวร สุดยอดไปเลยครับนี่ครับอ่างเราก็ปูไปแล้ว แต่นี้เราก็ติดตั้งชักโครก